ขอบคุณคุณครูมากนะคะที่
อ๋อยินดีมากค่ะ คนนี้
ให้ความรู้เยอะแยะเลย
ใช่ไหมสนุกเนาะวันนี้
สนุกมากค่ะครูเป็นกันเองมากแล้วก็
เนาะ
คือปลื้มใจนะคะปลื้มใจบอกไม่ถูกเลยวันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
วันนี้ได้อะไรบ้างนะเรียนกับครูที่
ได้รับความรู้นะคะ
เออ
เทคนิควิธีการนะคะ ที่เราไม่สามารถจะหาได้ในที่อื่นนะคะหาได้ที่นี่ที่เดียวนะคะจากครูเคที่เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ คือบางทีเราไปฟังเนาะจากคลิปนู่นคลิปนี่นะเราก็เหมือนจะทำได้เหมือนจะทำได้นะคะ
อืม อ่า
แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้ามาหาครูเนี่ยทำได้แน่นอน มั่นใจมากค่ะ
อืม
ตอนนี้มั่นใจมากนะคะ
มั่นใจมากเลยเนาะสุดยอดนี่คนนี้เขาอายุ66แล้วนะทุกคน
มั่นใจมาก อายุ66 ค่ะ
แต่ดูหน้าสิคะ
<laughs>
แล้วเขายังมีenergy ของความเด็กสาวมากเลยครูชอบมากเลยตอนนี้เหมือนดูครูแอดดี้ประมาณ40นะ
ขอบ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
40เนาะทุกคนว่าไหม
เคยเรียนมาจากตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นแล้วก็ทำไม่ได้สักทีนะคะแต่
อืม เขาเรียนเยอะมากเลย
ค่ะ <laughs> แต่วันนี้
<laughs> สาวน้อยร้อยครู
มากอบโกยเลยนะคะ
นะมาเอาวิชากับครูเอที่ไปเนาะ
ต้องทำได้
แล้วเขาได้เยอะมากเลยวันนี้วันนี้ทำคลิปรัวๆเลยเนาะ
ทำคลิปนะคะ
อ่า
แล้วก็ ไลฟ์แบบ
ได้
real time เลย
ชื่อไปด้วย
<laughs> หัวข้อไม่ได้เตรียมมานะคะ แต่สามารถคิดออกได้โดยที่แบบถ้าสมมติครูบอกว่าให้เวลา3วันเนี่ยก็คิดไม่ออกนะคะ แต่ตอนนี้พอ
อืม
ด้วยเวลาที่เราคิดว่าเราต้องกอบโกยความรู้จากครูนะคะ คิดออกนะคะ
อ่า
คิดออกแล้วก็
<laughs> เก่งมาก
มีทีมงานนะคะทีมงานที่
คอย support
support หลายๆเรื่องนะคะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรมีรู้หลักการวิธีคิดนะคะ
อ่า
ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะคิด content ออกมาได้
อ่า
เราถึงจะคิดหัวข้อออกมาได้นะคะ
อ่า อืมอืม
แล้ววิธีการถ่ายทอดนะคะ จะต้องถ่ายทอดยังไงนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มาเรียนเนาะเราก็อาจจะคิดไม่ออกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่นอกจากไม่ได้พูดถึงคิดไม่ออกนะคะ คิดออกแล้วก็ยังทำได้ด้วยนะคะทำได้เลยนะคะ
อ่าเก่งมาก
สนุกมากค่ะ
อ่ะชวนเพื่อนมาเรียนหน่อย
ประทับใจมากค่ะ
ใครอยากมาใกล้ชิดกับครูที่แบบนี้
ใช่ เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ไม่ใช่คือสนใจอยู่แล้วเนาะแต่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ
อืม เออ
ให้รีบตัดสินใจเลยนะคะ ไม่ผิดหวังบอกเลยว่าวันนี้บอกคุณครูเลยว่ารู้สึก
ราคาปรับเพิ่มขึ้นตลอด
ประทับใจตั้งแต่
อ่า
เริ่มเข้ามาในวันนี้นะหลายๆกิจกรรมที่เราทำกันนะคะ
อือฮึ
ประทับใจมากแล้วก็ ครูบางอย่างเรานึกไม่ถึงเลยว่าครูจะลงมือเองนะคะ
อืม
ครูก็ลงมือเองนะคะ แบบ หลายๆอย่างเนาะมันพูดไปบางทีมันแล้วก็ถ่ายทอดไม่บอก
อ๋อจะร้องไห้แล้ว
<laughs> ปลื้มใจบอกตรงๆแล้วมีโอกาสนะคะ เราจะมาขอทานข้าวกับครูอีกนะคะ
ยินดีค่ะ
แล้ว
อ่ะใครอยากมาเรียนแบบโปรแกรมแบบนี้แบบครูแอดดี้แบบแล้วก็ครูบีน่าโอเคไหม
ขอบคุณ ค่ะ ดีน่า
มาเจอกันได้เดี๋ยวให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่อยากจะมา group coaching กับครูที่สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หาตัวตนให้คุณหาแนวทางให้คุณหาคอนเทนต์ให้คุณ หาเอาเงินมาให้คุณด้วยนะคะ มาเจอกันได้นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 89,000 บาทสำหรับ private group coaching นะคะ รับจำกัดแค่ 4 ท่านเท่านั้นต่อ 1 รอบนะคะ ติดต่อทีมงานได้เลย ทักไลน์ @ครูเคที่นะคะ @kiukathy ค่ะ โอเค bye bye ติดตามครูแอดดี้ได้ที่ไหน
ครูแอดดี้ก็ช่องเพจนะคะ ครูแอดดี้ Dating Master นะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ TikTok ก็
TikTok ด้วย YouTube ด้วย
ชื่อเดียวกันนะคะ
ชื่อเดียวกันหมดเลย ครูแอดดี้ Dating Master ผู้เชี่ยวชาญทางการเดท
ค่ะ
โอเค
จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย